ขณะนี้เป็นเวลา หกนาฬิกา ตืด อากาศดีเนาะ ฝนก็ตกปล่อยๆ ตกมา สามสิบวิ แล้วก็หยุด อืม ดูสิ ลมก็เย็นสบายมาก ติดภูเขา ติดทะเล ทะเลทะเล มีผู้ชายตกปลา บรรยากาศมันดีอย่างนี้นี่เองนะ อันนี้เป็นเกาะส่วนตัวนะคะ อืม วันนี้เราจะนอนกันที่นี่ ดูเหมือนปราสาทท่านเคาน์แดร็กคูล่านิดนึง นะ ลมพัดเย็นดี แซวแซวเด็กเกาหลีกันดีกว่า แซวเด็กเกาหลีกันไหมคะ หน้าตาน่ารักด้วยนะ ผ่านมาเจอแมงกะจ้วยอีกแล้ว ไปแล้วอดแซวเลย ดูแค่นี้แหละ ดูบรรยากาศรอบๆ บ๊ายบาย